วันนี้แม่ลีมาถวายธูปเทียนด้วยนะคะ องค์หลวงปู่
แม่มันเอาเก็บ ให้โกแน่
ไอ้เจ๊จุดนี้น่ะโซลาร์เซลล์ดักกานั่นเนี่ยไว้บักเรือ พอแห่เล็กแล้ว โซลาร์เซลล์เจ้า ไอ้งูนั่นโด
ลำ
แม่ลีขอถ่ายรูป กับไก่นะคะ ที่คนกรุงเทพค่ะเขาเอามาถวายวันนี้มาไม่ทันเขามากเลยค่ะ
มาถึงกระท่อมคันไม้คันมือ
คันมือค่ะ
โอ้โหนี่คันจริงๆนะนี่ โอ้โหเกาเลยเหรอ
เกาเขาคันนี่
คันมากเลย โอ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งวะนี่
<laughs>
ได้อะไรมาบ้างคะเนี่ย
โอ้ได้ของเยอะค่ะวันนี้อ๋อวันนี้มีธูปเทียนค่ะ แล้วก็มีน้ำค่ะแตงโมค่ะ
โอ้โหเยอะเลยเนาะ
เยอะเลย
มันก็มีของมาฝากคุณลุงสุทนนะคะ ไอลีมาถึงคันมือนะคะ
ค่ะ
เลยถามว่าลุงสุทนมีเลขอะไรให้หรือเปล่า
แกบอกว่ามี5
ให้5เลยนั่นนี่5 53
53นะคะ
สงสัยเลขนี้แหละทำให้แม่คันมือเนี่ย
ทำให้คุณแม่คันมือ
แล้วเฮลูกไอเด็กๆที่ลงไอที่อยู่ๆก็มาอยากรำบวงสรวงนะก็บอก5 5 5 5 4แล้วก็โอ้ยหนูจำไม่ได้บอก
อันนี้ร้านของลุงสุทนชื่ออะไรคะนี่
ชื่อแก้ว
ชื่อแก้วบอกว่าอะไรนะ เด็กที่เคยมารำใช่ไหม
เด็กรำอยู่ๆเมื่อวานนี่แหละเด็ก
ก็ให้เลขอะไรนะ
บอกว่า5 5 5 4
54
แล้วก็บอกว่าโอ๊ย ยังไงไม่รู้จำไม่ได้เขาบอกอย่างนี้ <laughs> ก็อยู่ๆก็ เย็บกรวยใส่นิ้วเองใส่เป็นกรวยใส่กรวยแล้วก็มากราบแล้วก็มาฟ้อนแล้วก็ รำไปแล้วก็บอกถามบอกว่าหลวงปู่ที่ทำอย่างนี้อยากให้เลขหรือเปล่า บอกว่าไม่รู้เลขหรอก แต่พูดไปพูดมาบอกว่า5แล้วก็นานก็บอกว่า4
อาจจะเป็นเลขโชคก็ได้เนาะ
เพราะว่าไม่เคยมีอย่างนี้เนาะ
จ้ะ ก็มารับโชคก็แล้วกันเพราะว่าเราเสี่ยงเองทีไร ไม่โดนอ่ะ
ต้องให้คนที่เขา ดวงดี
นี่มีไก่ตัวใหญ่มาเพิ่มนะ
ตอนที่เขามาหาโชคนะเขาเอาตัวนั้นมา
อ๋อ
ตัวที่ใกล้สีทองน่ะ
ตัวเล็กใช่ไหม
พอเขาได้เขาเอาตัวใหญ่
อ๋อสีดำ
สีทองในของกบนา
อ๋อกบนาเขาได้เนาะจาก
สีทองกบนาเนาะ
กบนาได้3 งวด3 งวดหรือ17 งวด
กบนาเนี่ย
มันเริ่มใหม่มันได้แล้ว
แล้ว
ตอนนั้นได้39
อะไรรอบนี้เขาได้อะไรคะกบนา
อะไรคะลุง
เขา
ได้อะไรคะกบนา
มัน จุดธูปเนาะจุดธูป
ค่ะ
จ้ะ
มันได้458
อ๋อ
458
มันเซมซีมันออกมันตกสอง เลย มันได้17กับ11
17กับ11
ของผม จุดธูปได้158
อ๋อ มันได้458
มันสลับกัน
ไกลกันเนาะไกลกันมากเนาะขึ้นลง
ผมเซมซีได้53
โอ้53ค่ะ53เหรอคะ
เลขจากคุณลุงสุทนนะคะ53กับอะไรนะ148
ไม่158
อ๋อ158เลขของ
นี่ไม่ใช่ เลขของกบนามัน458
458
ของผมมัน185
185
มันกลับกัน
โอ้กลับกัน
กลับกัน
ค่ะขอบคุณค่ะลุง มาที่กระท่อมสูงหลวงปู่ บ้านจบกนะที่บ้านจบกอีกครั้งนะคะ วันนี้แม่ลีมาถวายธูปเทียนด้วยนะคะ องค์หลวงปู่
แม่มันเอากิน ให้โคเน่
ไอ้เจ๊ชุดนี้น่ะโซลาร์เซลล์ดับกาหนึ่งในไว้มาเกลือ พอแห้แรกแล้ว โซลาร์เซลล์เจ้า ไอ้งูมันโดน
แม่ลีขอถ่ายรูป กับไก่นะคะที่คนกรุงเทพค่ะเขาเอามาถวายวันนี้มาไม่ทันเขา
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
แต่ไก่มาเพิ่มเรื่อยๆนะ
เห็น 36
เหมือนกันเลยเมื่อกี้
36
แต่มันไม่มี
แต่มันไม่มีค่ะ หาดูไม่มี ทางโน้นก็ไม่มีนะ
เอาเมื่อกี้ยังอยู่เหรอ ใครเอาตรงไหนตอน
นี่ค่ะ ได้แล้ว
กลับหลัง
36 กับ 39
ค่ะ 36 39 นะคะ
นี่ พอแม่ลีมาก็น้องเขาขายแต่ออนไลน์นะ มาพอดี
มาพอดี
สงสัยจะมาให้โชค